ผู้ชมคือตั้งแต่ที่ผมได้เครื่อง M9 มาผมยังไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าคุณผู้ชมที่ไหนเลยนะครับในวันนี้ก็ถือโอกาสแล้วกันอยู่ที่บ้านนอกนะครับอยู่ที่บ้านผมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาติดแอร์ให้เพื่อนนะครับผมมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ รูปลักษณ์ภายนอกของตัวปั๊มแรงดันสูงของ M9 ยี่ห้อนี้บอกไว้เลยว่าสิ่งที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นี่แบบ โอ้โหทุกคนสนใจมากๆก็นี่ก็จะเป็นของ FLOW ENERGY นะครับผมบริษัทนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ แต่สิ่งที่คุณเห็นณตอนนี้พวกสายยางพวกปืนอะไรพวกนี้นะครับผม ไอสายยางเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาแบบนี้นะอันนี้จะเป็น 20 เมตรที่ผมซื้อมาแยกมาอีกทีแต่ว่าเป็นของ FLOW ENERGY นะครับแต่สิ่ง ไอสายที่เขาแถมมาให้เนี่ยเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่า มันไม่ใช่สายแบบมันไม่เป็นสายแบบไม่ใช่สายถักนะครับแล้วก็ไม่มีความแข็งแรงที่แบบน้อยมากๆสำหรับสายดำที่เขาแถมมาให้อันนี้คือผมพูดตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือจะต้องซื้อสายแบบนี้มานะครับเป็นสายแยกเป็นสายที่จาก FLOW ENERGY เป็นดูสิครับคุณผู้ชมครับเป็นสายถักนะครับข้างในแข็งแรงแน่นอนนะครับทนทานแล้วก็ บอกได้เลยว่าเหนียวมากๆนะครับผมอันนี้สาย 20 เมตรนะครับ อ่ะนะครับมาดูส่วนประกอบแล้วก็รูปลักษณ์หน้าตานี่คือไม่เปลี่ยนแปลงจากตัว M9 เวอร์ชัน1นะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ 2 บอกไว้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเกวัตตรงนี้แรงดันนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดแรงดันเนี่ยทำได้สูงสุดถึง130 บาร์นะครับนะ เมื่อก่อนจะมีตัวปิดเปิดตัวนี้ สวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับเปลี่ยนสีใหม่ละนะครับแล้วก็จะไม่มีตัวพลาสติกหุ้มนะครับกันไฟ แต่แน่นอนว่า safety คัสสุดยอดมากนะครับเจอไฟไฟไม่ดูดแน่นอนนะครับมั่นใจได้และในส่วนของตัวชุดปั๊มนะครับด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นทองเหลืองนะครับบอกไว้เลยว่าการดูแลรักษาเนี่ย ดูแลรักษาได้ง่ายมากๆคุณผู้ชมครับ นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ3 อาทิตย์ถ้าหากว่าใช้ทุกๆแบบทุกวันล้างแอร์ทุกวันนะครับโอ้โห ประมาณ จับเวลาได้60 ชั่วโมง 60 ชั่วโมงนี่คุณไม่ต้องไปเฉลี่ยแล้วกันนะครับ แน่นอนว่า เวลาที่เราล้างแอร์แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลาในการฉีดใช้ปั๊มเนี่ยประมาณ30 นาทีนะครับ ก็ลองดูนะครับผมลองคำนวณดู อ่ะ สายน้ำที่เขาแถมมาให้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับจุกด้านแน่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับตรงนี้จะเป็นสายรัดของตัวสายไฟเมื่อก่อนไม่มีมาให้นะคุณผู้ชมครับอันนี้จะดูเป็นเกรดโอ้โหอัปเกรดมาแบบ perfect มากนะครับ นะน่าใช้น่าใช้บอกเลยนะครับ ก็ แบบนี้ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปที่ เว็บไซต์ของ FLOW ENERGY ได้นะครับ หรือใครสนใจอยากจะสั่งซื้อ กับผมก็ได้นะฮะ ผมยินดีฮะ ราคาเริ่มต้น พร้อมส่ง 4,750 บาทเท่านั้นเองนะครับยังไงก็สนใจติดต่อเข้ามาใต้คลิปได้เลย วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ